สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ วันนี้นะครับ ก็มาให้ดูท่อรั่วไอดีนะครับของนิสสันนาวาร่า ครับตัวนี้ นะครับไม่ใช่เฉพาะนิสสันนะครับทุกรุ่น นะครับ ที่ผมทำคลิปนะครับอุด EGR มอเตอร์ นะครับก็เพื่อป้องกันเขม่าตัวนี้แต่ถ้าเราไม่อุด นะครับก็ต้องหมั่นถอดล้างนะครับ สัก 100,000 กิโล นะครับ หรือ ถ้าใช้งานไม่ค่อยหนักเท่าไหร่นะครับก็ประมาณสัก 150,000 200,000 กิโลนะครับถอดล้างทีนึง นะครับเรื่องอุด EGR ไม่อุด EGR เนี่ย ก็อยู่ที่ ลูกค้านะครับ ก็ พินิจพิเคราะห์นะครับดูเอาเอง นะครับแล้ว EGR นะครับมีหน้าที่ทำอะไร EGR ก็คือ Exhaust Gas Regulation นะครับก็คือ ตัว ปั่นเอาไอเสียบางส่วนนะครับมาเผาไหม้ใหม่ นะครับเอาไอเสียบางส่วนมาเผาไหม้ใหม่ นะครับในรอบต่ำนะครับถ้าเราขับรถเร็วเนี่ย ตัว EGR ตัววาล์วตัวนี้มันก็จะปิด ครับเดี๋ยวจะให้ดูตัวมอเตอร์ EGR ตัวนี้ ครับตัวมอเตอร์ นะครับจะเป็นตัวเปิดปิด นะครับมอเตอร์มัน นะครับตัวลิ้นปีกผีเสื้ออีกตัวหนึ่ง เดี๋ยว ตัวนี้ก็จะเป็นลิ้นปีกผีเสื้อ ครับ จะเปิดตรงนี้ นะครับท่อเล็กๆนี่รูเล็กๆตรงนี้ นะครับ วาล์วตัวนี้จะเปิดนะครับแล้วก็ดูด ก็จะเข้าไปข้างในเนี่ย ครับมันจะอยู่ อีกท่าหนึ่ง นะครับอย่างนี้ ประกบเข้าไป นะครับวาล์วตัวนี้จะเปิด นะครับแล้วก็ไอเสียบางส่วนก็จะเข้ามานะครับแล้วไอน้ำมันทำไมน้ำมันมันถึงเหนียว นะครับตัวนี้ที่ว่าเคยทำคลิปให้ดูแล้วเหมือนกัน นะครับสายระบายไอ นะครับระบายไอก็คือที่ว่า สายระบายไอจากฝาครอบวาล์ว ครับ ตัวนี้ ฝาครอบวาล์วตัวนี้นะครับแล้วก็จะมาเข้าที่หน้าปากเทอร์โบ นะครับ กลับไปดูได้นะครับที่ ติดตั้งสายระบายไอนะครับถ้าเราไม่อุด EGR นะครับไม่ต้องระบายไอทิ้งนะครับ ให้ไอมันเข้ามาอยู่ตรงนี้มันจะดีกว่าเพราะว่ามันจะช่วยจับเขม่า ครับ นี่นะครับเดี๋ยวจะให้ดู เดี๋ยวจะได้ล้างทำความสะอาดกัน นี่นะครับเขม่าของไอเสีย นะครับ ถ้าไม่มีสายระบายไอ นะครับเขม่าตัวเนี้ย แต่มันจะไม่เปียกอย่างนี้นะครับ มันก็จะเข้าไปในห้องเผาไหม้ อันนี้มันมีสายระบายไอ มันก็เลยช่วยจับเขม่านะครับ ถ้าอุด นะครับระบายทิ้งไปเลย แต่ถ้าไม่อุดนะครับ ก็คงสภาพเดิมยังไงอย่างนั้น นะครับ วันนี้ก็มาให้ดู นะครับ เกี่ยวกับการถอด ล้างนะครับท่อรั่วไอดี นะครับเขม่าในท่อรั่วไอดีนะครับ ในกรณีที่ไม่อุด นะครับ ก็อยากฝากลูกค้านะครับ มีทุกรุ่นนะครับ ทุกยี่ห้อ นะครับ ตัว รถรุ่นใหม่ๆนะครับ ตัวที่มีมอเตอร์ EGR โอเคครับ วันนี้ก็มาให้ดู สาระเล็กๆน้อยๆนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับ ฝากกดติดตามไว้ให้ด้วย นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็งานก็ไม่ค่อยมี นะครับ ลูกค้าก็ไม่ค่อยมีนะครับ ก็ไม่ค่อยได้ทำคลิป นะครับ นี่นะครับ สภาพหลังจากที่ล้าง ไปบางส่วนแล้วนะครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงได้ นะครับ แปรงสีฟันถูนะครับ น้ำแรงดันสูงฉีด นะครับ แล้วก็แปรงถู ครับ ต่างกันเยอะเลย ครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ